เดินตามซ้ำรอย GM แน่ เมื่อ Harley Davidson มาถึงจุดเปลี่ยน เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลนะครับที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะฮะใครๆก็ได้ยินข่าวว่าทาง Harley Davidson บริษัทแม่ประสบปัญหาสภาวะขาดทุนอย่างหนักเลย ถึงขั้นแทบล้มละลายเลยทีเดียว แต่ทว่าโชคดีนะฮะได้แหล่งเงินทุนใหม่นะครับสามารถกู้ยืมแล้วก็ต่อเส้นตายให้กับฮาร์เลย์ได้ยืดอายุออกไปได้นะครับซึ่งก็ทำให้ทางทีมผู้บริหารนะแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาก็มามองย้อนว่าเฮ้ยรูปแบบการตลาดหรือฮาร์เลย์แบบเดิมๆเนี่ยเริ่มมีปัญหาและจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าขาดทุนสะสมมาตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบันนี้ก็ 5 ปีกว่าแล้วนะครับล่าสุดเขาก็มีทาง CEO เข้ามาหนุ่มใหม่ไฟแรงนะครับก็คือโจเซนเชียสนะครับซึ่งเป็นผู้นำในการปฏิรูปองค์กรของฮาร์เลย์ซึ่งเปิดมา100 กว่าปีนะฮะซึ่งอันนี้เขาก็มีแผนออกมาระเบียบชัดเจนตั้งชื่อแผนว่าแผนรีวายนะคือกลับไปที่จุดตั้งต้นว่าฮาร์เลย์เนี่ย DNA มันอยู่ตรงไหนนะครับทำยังไงถึงจะปรับตัวได้และยังคงคอนเซปต์ DNA ของความเป็นฮาร์เลย์เอาไว้อยู่ได้ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดย้อนหลังนะก็ไปดูในคลิปนี้ได้นะครับและล่าสุดนะฮะช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับทางฮาร์เลย์อินเดียนะฮะได้ปิดโรงงานลงไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าประเทศอินเดียเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่นิยมใช้จักรยานยนต์เป็นยานพาหนะฮาร์เลย์ก็มองว่ามันน่าจะมีโอกาสเข้าไปทำธุรกิจเนาะเขาก็เริ่มเข้าไปทำนะตั้งแต่ประมาณปี 2010 นะครับก็ได้ตั้งโรงงานนะอยู่ที่เมืองบาวานแล้วก็มี dealer ที่เป็นร้านเป็นโชว์รูมเป็น shop เนี่ยอีกประมาณ 33 แห่ง จากตอนแรกเข้าไปตั้งนะคือมอไซค์ฮาร์เลย์นี่ต้องบอกว่าขายดีมาก เพราะว่าฮาร์เลย์เป็นมอไซค์แบรนด์พรีเมียมคือ image ของฮาร์เลย์มันได้นะความเป็นอเมริกันอ่ะคนอินเดียเขาก็ชอบ ก็ทำให้หลังจากที่ไปเปิดบริษัทในช่วงปี 2010 นะขึ้นอันดับหนึ่งได้ในกลุ่มมอเตอร์ไซค์พรีเมียมได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่อย่างที่บอกพอหลังปี 2015 มาเจอโรคโควิดเข้าไปอีกนะครับทำให้คนก็คิดว่าอย่างสินค้าฟุ่มเฟือยพวกมอเตอร์ไซค์พรีเมียมมันยังไม่จำเป็น เขาก็ยังไม่รีบซื้อนะครับบวกกับว่าที่อินเดียเองเนี่ยก็มีคู่แข่งที่เป็นแบรนด์ local เข้ามาแข่งเยอะแยะมากมาย ก็ทำให้ฮาร์เลย์ก็มองว่าสู้ไม่ได้นะครับปิดไปเสียดีกว่านะครับการปิดตัวไปของโรงงานที่อินเดียนะใครๆก็บอกแม่เสียดายนะครับทำไมถึงปิดตัวเพราะว่าอินเดียเองเนี่ยเป็นประเทศที่บริโภคมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์เนี่ยใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากประเทศจีนนะครับซึ่งก็บอกว่าโหฮาร์เลย์ไม่น่ารีบถอดใจเลยนะครับเอาเป็นว่าใครๆก็อาจจะไม่ได้เข้าใจปัญหาจริงๆนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าปัญหามันมีอะไรกันบ้างที่ฮาร์เลย์เขาถึงคิดว่าการปิดโรงงานน่าจะเป็นทางออกที่ดีสักกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะก็คือเรื่องของการแข่งขันที่รุนแรงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในอินเดียเองเนี่ยพอมันเป็นประเทศที่ตลาดของจักรยานยนต์มันใหญ่มากๆนะครับ มันก็มีหลายๆแบรนด์พยายามจะเข้ามาชิงก้อนเค้กนี้นะพยายามจะเข้ามาขายนะโดยเฉพาะแบรนด์ที่เป็น local นะได้ที่ผมนึกออกที่แบรนด์ที่แบบใครๆก็รู้จักอย่าง Royal Enfield เนี่ย Royal Enfield นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ก็สไตล์ cruiser นะแนวออกคลาสสิกอารมณ์แบบไฟกลมนะขี่ง่ายๆ คันเล็กกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่า Harley แน่นอนนะครับแล้วยังมีแบรนด์ local อื่นอีกมากมายนับไม่ถ้วนเนี่ยแหละก็เป็นจุดอันหนึ่งที่ Harley ก็ยังเสียเปรียบอยู่ อันที่2นะครับตัวรถเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับถนนหนทางของประเทศอินเดียนะคือทั้งอินเดียและฝั่งเอเชียบ้านเราเนี่ยถนนมันไม่ได้กว้างเหมือนอย่างฝั่งอเมริกาเนาะขี่เรียงกันเหมือนในหนังเป็นขบวนได้เป็น 10 10 คันเป็นตับอย่างนั้นอ่ะมันทำไม่ได้นะครับฉะนั้นการที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่เข้าไปถนนหนทางเนี่ยเอาแค่เมืองไทยถ้าใครขี่ฮาร์เลย์เนี่ยก็จะรู้ว่าโหถนนหนทางบางที่แม่งขี่ลำบากนะอินเดียมีทั้งวัวมีทั้งคนจอกแจกจอแจมอไซค์เยอะแยะเต็มไปหมดฉะนั้นมันไม่ได้เหมาะสมกับถนนหนทางคนอินเดียก็เลยหาทางเลือกแบบใหม่ดีกว่านะครับอันที่3นะครับช่วงหลังๆเองเนี่ยคนนิยมขี่มอเตอร์ไซค์แนวอื่นมากโดยเฉพาะตอนนี้นะครับแนวที่มาแรงนะไม่ต้องไปดูใครนะอย่างฝั่งประเทศไทยเองเนี่ยวันนี้เขานิยมขี่แนวพวก adventure นะครับก็เป็นแนวมอเตอร์ไซค์แบบลุยๆแล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากเครื่องต้องถึงขนาด 1,000 ซีซีอ่ะเอาแค่ประมาณ600เนี่ยขี่ไปเที่ยวก็ได้ขี่ไปทำงานก็ได้ซื้อกับข้าวก็ได้นะครับถ้าเทียบกับฮาร์เลย์เนี่ยฮาร์เลย์ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์แนว cruiser นะก็คือเป็นทรง chopper จะขี่ไปซื้อแกงทีก็สตาร์ทตรุ่มออกไปซื้อแกงนะแม่คงแม่ค้ากระเจิงหมดเลยนะมันก็ไม่ได้สะดวกสบายใช้งานได้ไม่หลากหลายนะนอกจากเอาไปขี่เที่ยวกับเพื่อนๆมันก็เลยยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะความหลากหลายของฮาร์เลย์นะครับอันที่4นะครับก็คือเรื่องของกำแพงภาษีซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าทางฮาร์เลย์เองก็ fight กับทางรัฐบาลอินเดียค่อนข้างเยอะเพราะว่าการที่ฮาร์เลย์เนี่ยไปผลิตที่อินเดียเนี่ยชิ้นส่วนเขาก็ต้องนำเข้าเข้ามาก็จะเจอกำแพงภาษีของอินเดียถึงแม้เขาจะส่งเสริมเนาะแต่มันก็ทำให้ราคาต้นทุนเขายังแพงด้วยกำแพงภาษีอยู่อย่างอินเดียเนี่ยกำแพงภาษีเขาน่าจะแพงกว่าบ้านเราก็เลยทำให้ราคาเนี่ยโอ้โหยิ่งแพงขึ้นไปอีกก็เลยขายยากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาก็ถอดใจเนาะแข่งไปก็ไม่คุ้มนะกำไรก็บางต้นทุนก็แพงก็เลิกเสียดีกว่าอันที่5นะครับอันนี้ถึงบอกว่าเป็นจุด peak ของแบรนด์ฮาร์เลย์นะครับก็คือการเข้าถึงคนรุ่นใหม่ๆหรือพวก young rider นักขี่หน้าใหม่นะครับคือต้องบอกว่าวันนี้มอไซค์ฮาร์เลย์เองเนี่ยสำหรับคนที่ขี่ต้องยอมรับนะประมาณอายุ 20 ปลายๆจนถึงหมดอายุขัยอ่ะพูดง่ายๆมีแรงขี่ก็ยังขี่อยู่คือถามว่าทำไมคนกลุ่มนี้ยังชอบฮาร์เลย์อยู่นะเพราะว่าสมัยก่อนเรื่องของสื่อมันมีผลจริงๆเรื่องของหนังอเมริกาหนังทหารถ้าใครขี่ดูแบบเฮ้ยมอไซค์ทหารนะนาวิกเวลากลับบ้านต้องขี่ฮาร์เลย์นะขนาดกัปตันอเมริกาจะต้องขี่ฮาร์เลย์เลยนะครับอย่างพวกคนเหล็กอะไรเงี้ยพวกนี้เราได้อิทธิพลมาจากสื่อนะว่าเอ้ยอยากจะได้เป็นแมนมอไซค์เท่ๆคันใหญ่ๆต้องขี่ฮาร์เลย์เท่านั้นแต่สำหรับคนรุ่นใหม่ๆตั้งแต่อายุ 20 ลงมาเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่อินกับฮาร์เลย์อ่ะเขารู้สึกว่ามอไซค์อะไรวะ คันก็ใหญ่ เสียงก็ดัง หนักก็หนัก แถมแพงอีกต่างหาก ไม่เห็นมีข้อดีอะไรเลย แล้วกูจะซื้อทำไมไม่เห็นจะตอบโจทย์เลยนะครับ ถ้าจะซื้อแบรนด์ใหม่เขาจะไม่ซื้อฮาร์เลย์ฮาร์เลย์จะไม่ได้อยู่ในใจเขานะ เพราะว่าวันนี้เรื่องของกระแสโลกร้อน เสียงดังเป็นมลภาวะทางเสียงไหนจะควันออกมาเยอะ เครื่องก็ใหญ่1,000 ซีซีขึ้นเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันเล็กให้มันขี่ง่ายวะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆที่ผมไปถามมามีอยู่ 2 กลุ่มนะฮะก็คือกลุ่มคนที่ไม่อยากใช้รถเลย เพราะเขาคิดว่าอีกหน่อยเขาก็มีพวกแอปเอิบอะไรเรียกรถมา car sharing ก็มี ฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ need ว่าจะมีรถกับอีกกลุ่มหนึ่งคือ ต้องการแบบมีรถเพื่อเอาไว้ขี่เที่ยวเอาเป็นไลฟ์สไตล์เท่ๆเนาะซึ่งอาจจะต้องแบบตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย คือขี่ทำงานก็ได้ ขี่ซื้อของก็ได้ ขี่เที่ยวก็ได้ เอาไปเที่ยวกับเพื่อนได้ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็มองถึงความคุ้มค่าเป็นหลัก ฉะนั้นพอมามองฝั่งฮาร์เลย์แล้วเนี่ยคือมันไม่ตอบโจทย์อย่างแรง เรื่องปัญหาของการเข้าถึงกลุ่มคนใหม่ๆ หรือลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เป็น young rider นะ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับฮาร์เลย์ที่พยายามขบคิดพยายามจะแก้ให้ได้นะครับ เพราะเขาดูจากข้อมูลที่ยอดขายทั่วทั้งโลกของฮาร์เลย์เนี่ยวันนี้มันเป็นขาลงนะกราฟมันลงอย่างนี้เลยครับ คือเขาก็รู้ว่าบริษัทฮาร์เลย์ที่เปิดมา100กว่าปีเนี่ยกำลังจะตายแน่นอนนะ คือธุรกิจเนี่ยมันมี 2 อย่างคือไม่โตก็ตายนะครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้เขายังเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เข้าถึงไม่ได้เนี่ยตายแน่ ฮาร์เลย์ก็เลยพยายามปรับเปลี่ยนออกแบบมอเตอร์ไซค์ให้มันหลากหลายมากขึ้น มาทำเป็นแนว touring นะ Pan America เอง แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ไป co กับ Benelli นะ เป็นแนว sport naked นะครับประมาณ 600 ซีซีนะก็คือเอาเครื่อง Benelli แหละ แต่ดีไซน์รูปลักษณ์สีกิมมิคเอาเป็นฮาร์เลย์เนี่ยก็ดีไซน์ใส่เข้าไป แต่ถ้าว่าก็ยังล้มเหลวนะผลตอบรับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งฮาร์เลย์มาทำเจ้าตัวไฟฟ้า Livewire Livewire นี่ต้องบอกว่ามันฉีกภาพฮาร์เลย์ไปจริงๆนะครับ จากฮาร์เลย์ภาพลักษณ์แบบขี่คันใหญ่ๆ เสียงกระหึ่มควันเยอะๆ เสียงดังๆ น้ำหนักเยอะๆ วันนี้เป็น Livewire เบาแรงแล้วก็เงียบ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ย มันผิดคอนเซปต์ฮาร์เลย์นะรับไม่ได้จริงๆ ของเดิมก็ว่ารับไม่ได้แล้วนี่ยิ่งรับไม่ได้ใหญ่นะครับ ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่กล้าตัดสินใจของฮาร์เลย์นะ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะ มันเหมือนอย่างของ GM นะครับ คือ GM มันจะมีรุ่นที่เป็น Hummer ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะ ซึ่ง Hummer ของเดิมเนี่ยมันเป็นเครื่อง V8 แล้วก็แบบโหซดน้ำมันแบบ 6,000 ซีซีอ่ะซึ่งพอเขาขายในฝั่งอเมริกาเนี่ย คืออเมริกาเขาซีเรียสเรื่องการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมพอเจอปัญหานี้ฮะทำให้รถรุ่นนี้ต้องหยุดขายนะครับ ก็เลิกคิดไปเลยถึงแม้จะชอบ Hummer ก็ตาม แต่พอมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าปุ๊บ โอ้โห ขายดีมาก ยอดจองเนี่ยคือพันคันเนี่ยหมดภายในไม่ถึงชั่วโมง ผมก็มองว่าฮาร์เลย์ก็เหมือนกันนะพอมันทำ Livewire นะถึงจะขายมาแค่ล็อตหนึ่งก็เหมือนกัน จริงๆเมืองไทยเอาเข้ามานะ แต่ว่าราคามันแพงมาก เพราะเขาทำได้จำนวนไม่เยอะ แพงกว่าน้ำมันเสียอีกนะ ก็เดี๋ยวรอว่าถ้าเกิดเขาผลิตมากขึ้นต้นทุนน่าจะถูกลงนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเขาก็มีทำโปรเจกต์กับเด็กเพิ่งจบใหม่นะ ซึ่งคนนี้เขาเป็นดีไซเนอร์ชื่อแทนเนอร์แวนเดอร์เวียนะครับ ซึ่งเขาเรียนทางด้านออกแบบมอไซค์รถยนต์มานะครับเขาก็ออกแบบแล้วก็ไปเข้าตาฮาร์เลย์นะครับ ก็คือเป็นมอไซค์ไฟฟ้า รูปแบบใหม่นะมีขนาดเล็กกว่าเจ้าตัว LiveWire นะเป็นแนว cruiser นะครับเจ้าตัวนี้นะเขาก็เอาเอกลักษณ์ฮาร์เลย์มาออกแบบได้อย่างดีนะก็คือไฟหน้าเป็นโล่และ shield นะเป็น LED นะครับตัวถังเนี่ยเขาก็ออกแบบนะก็ถอด DNA ของฮาร์เลย์มาเพราะว่า DNA ของฮาร์เลย์เนี่ยมันเริ่มต้นจากใช้จักรยานนะมาติดเครื่องยนต์นะครับก็คือตรงถังน้ำมันน่ะมันจะเป็นรูปคางหมูแล้วก็มีตรงรอยต่อที่เป็นเบาะนั่งเนี่ยถังน้ำมันกับรอยต่อที่เป็นคางหมูเนี่ยอันนี้คือ DNA รูปลักษณ์ของฮาร์เลย์เขาก็เลยเอาคอนเซปต์ตรงเนี้ยมาใส่ในตัวมอไซค์นะเพื่อรักษาความเป็นฮาร์เลย์เอาไว้นะครับซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าไฟฟ้า 100% และที่ความเจ๋งนะครับก็คือคอนเซปต์เนี่ยสามารถสลับแบตได้ไม่ต้องมาชาร์จ หรือจะชาร์จก็ได้เขาทำเป็นออกมาเป็นคอนเซปต์สถานีนะซึ่งฮาร์เลย์ก็ซื้อไอเดียนะครับอยากจะพัฒนาเป็น prototype ออกมา ซึ่งอันนี้คือออกแบบโดยคนรุ่นใหม่จริงๆ ซึ่งผมมองว่ามันดีนะเพราะคนรุ่นใหม่เข้าใจกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วยกันการที่เขาออกแบบเนี่ยน่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วนะทาง Harley Davidson เองก็ได้แตกลายนะมาเป็นกลุ่มจักรยานไฟฟ้าหรือ e-bike นะครับโดยตั้งชื่อคำว่า Serial Number One นะก็คือเป็นตัวเลขหนึ่งนะสัญลักษณ์ DNA ของ Harley Davidson เองนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะตัวเลขหนึ่งมันหมายถึงอะไร ก็เอาเป็นว่าเนี่ยเขาเอาตรงนี้มาเป็นกิมมิกนะครับซึ่งก็คือเขามองว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นความต้องการในอนาคตข้างหน้านะครับก็คืออาศัยชีวิตในเมืองนะปั่นๆแล้วเมื่อยแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาทำงานควบคู่กันไปด้วยนะครับไหนๆจะต้องผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอยู่แล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกแบตเตอรี่เนี่ยเอามาเสริมจักรยานนะเพื่อเพิ่มมูลค่าให้อีกด้วย ซึ่งต้องบอกว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเป็นกลุ่มตลาดใหม่ ซึ่งตรงนี้ฮาร์เลย์ก็บอกว่าจะทำเป็นจักรยานขนาดพรีเมียมขายนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 5,000 USD นะหรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะถึงแสนกว่าใครจะซื้ออันนี้ผมไม่รู้นะแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะเขาใจรักจริงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนหนึ่งในการปฏิรูปการเข้าถึงคนกลุ่มรุ่นใหม่ๆของทาง Harley-Davidson by Jochen Schweizer นะครับ CEO คนใหม่ของเราก็หลังจากที่ฮาร์เลย์นะได้แตกลายออกไปเพื่อเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆหรือคนรุ่นใหม่ๆมากขึ้นนะครับฮาร์เลย์ก็มองไว้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะแบ่งลูกค้าออกเป็น 5 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับกลุ่มแรกนะก็คือกลุ่ม Entertaining Transportation นะคือการใช้ยานพาหนะเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงหรือสันทนาการ อย่างเช่นพวกจักรยานไฟฟ้านะ e-bike ทั้งหลายเนี่ยก็คิดว่าอันเนี้ยจะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่ม Short Range Ripple นะครับก็คือการขี่ยานพาหนะระยะสั้นๆ ก็ขยับจากจักรยานไฟฟ้าขึ้นมาเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเน้นขี่ระยะทางไกลขึ้นอยู่ในเมืองมากขึ้นนะแต่ไม่ถึงขนาดมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางก็อย่างพวกเจ้าตัว Rivival นะที่เขากำลังทำออกมา กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่เป็น New Age Sport นะครับก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อยากจะเดินทางอยากจะใช้ขี่ไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว LiveWire ที่ออกมาขายแล้ว ส่วนกลุ่มที่4นะครับก็คือกลุ่ม Mid Range Sport Cruiser นะครับก็คือจะเป็นการขี่ระยะกลาง ซึ่งตัวนี้ก็จะเริ่มขยับเป็นมอเตอร์ไซค์น้ำมันนะครับก็จะเป็นพวกตระกูล Sportster 48 883 พวกนี้นะครับก็คือเน้นขี่ง่ายเบาไม่หนักนะครับแต่ว่าขี่ได้ระยะทางขนาดกลาง แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะก็คือกลุ่ม Long Range Relax Cruiser นะครับก็คือเป็นกลุ่มคนที่ขี่เน้นเดินทางไกล ออกทริปนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล Softail แล้วก็ยังคงเป็นมอไซค์น้ำมันเหมือนกันครับ ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นฮาร์เลย์เอาไว้นี่เองนะฮะต้องบอกว่าการทำตลาดของฮาร์เลย์เนี่ย5กลุ่มเนี่ยผมว่าค่อนข้างครอบคลุมคนทุก generation เนาะ คือถ้าใครฟังผมจากคลิปก่อนเนี่ยผมจะบอกว่าฮาร์เลย์เนี่ยเขาเน้นการทำตลาดแบบ community นะ ก็คือเป็นสังคมตั้งแต่เด็กขึ้นมาก็ขี่จักรยานฮาร์เลย์โตขึ้นมาก็มาเข้าสังคมเริ่มขี่ตัวมอไซค์เริ่มต้นอย่าง Sportster ขยับมาเป็นขนาดกลาง cruiser เป็น Softail เป็น touring ก็ว่าไปนะครับ คือถ้าเขาอยู่ในแวดวงที่เป็นแบรนด์ฮาร์เลย์เนี่ย คือคนก็ยังใช้ฮาร์เลย์อยู่จนกระทั่งแบบจบชีวิตของเขา ฉะนั้นผมมองว่าพอมันออกแบบได้ครอบคลุมคนรุ่นใหม่มากขึ้นเนี่ย กลายเป็นว่าอ่ะครอบครัวหนึ่งพ่ออาจจะขี่มอไซค์ touring ลูกอาจจะขี่มอไซค์ไฟฟ้า อันนี้มันก็จะคุยกันรู้เรื่องแต่ทุกคนยังใช้ฮาร์เลย์อยู่ ก็จะทำให้ฮาร์เลย์เนี่ยไปต่อในอนาคตได้ ก็สรุปนะฮะการที่ Harley Davidson ปิดโรงงานที่อินเดียไปเพื่อลดค่าใช้จ่ายลงเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่ได้แค่ว่าในประเทศอินเดียนะมองถึงเทรนด์ทั่วโลกเนี่ยว่าการที่คนรุ่นใหม่ๆจะซื้อยานพาหนะสักคันหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็มองเรื่องของไม่ใช่แค่รูปลักษณ์อย่างเดียวไลฟ์สไตล์เขามองถึงความคุ้มค่านะครับแล้วก็การตอบโจทย์เรื่องของพลังงานทางเลือกนะครับก็จะเห็นตัวอย่างที่ดีอย่าง General Motors หรือ GM เนาะที่เขาปิดโรงงานที่อินเดียปิดโรงงานที่ไทยไปมุ่งพัฒนารถพลังงานทางเลือกหรือไฟฟ้าเนี่ยแล้วทำออกมาเปิดตัวเป็น Hammer เนี่ยแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีเกินคาดขายหมดไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามาถูกทางนะถึงแม้เขาจะเปิดบริษัทมาอย่างยาวนานพอๆกับฮาร์เลย์100กว่าปีเช่นกันนะครับผมก็คิดว่าฮาร์เลย์ก็เดินมาเส้นทางเดียวกันเลยแล้ววันนี้มาถึงจุดเปลี่ยนนะที่คนรุ่นใหม่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากได้ยานพาหนะแบบนี้แบบเสียงดังๆหนักๆแล้วก็เป็นมลภาวะถ้าฮาร์เลย์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะผมว่าแค่ปิดโรงงานที่อินเดียอาจจะน้อยไปอาจจะต้องไปปิดที่อื่นด้วยนะครับอาจจะต้องปิดที่ไทยด้วยนะผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะก็อยากให้แบบทำผลิตภัณฑ์ให้เข้าถึงคนใหม่ๆอย่างพวกไฟฟ้ามากขึ้นเพราะผมก็รอใช้งานอยู่นะยังไงผมก็ยังรักในแบรนด์ของฮาร์เลย์อยู่นะครับเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงนะว่าเอ้ยวันนี้ฮาร์เลย์ rebrand เข้าถึงคนกลุ่มใหม่ๆแต่อาจจะเสียคอนเซปต์บางส่วนไปคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับก็พูดคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีการเปิด Facebook กลุ่มใหม่นะในลิงก์ด้านล่างก็คือชุมชนคนรักรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็เอาไว้เพื่อพูดคุยความรู้นะมีอะไรมาแบ่งปันกันก็เข้ามาพูดคุยในกลุ่มกันนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ไว้ถ้ามีอัปเดตอะไรมาก็จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ